มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อออกไปดูแลรับใช้สังคมและประเทศชาติ โอ้ใหญ่ยิ่งไหม ใหญ่ยิ่งเมื่อหน้าที่อันนี้เนี่ยต้องใช้คำว่า ฝากให้ นักศึกษาของเราทุกคนทุกระดับชั้น นะ เพราะนั้น พูดแล้วขนลุก ว่า เธอมาเรียนที่นี่เนี่ย เธอก็จะได้อะไรไป ตามที่เธอ คิด แล้วขอโทษ เธอจะได้ในสิ่งที่เธอไม่ได้คิดอีกตั้งเยอะแยะ อย่างน้อยที่สุด เพื่อนดีๆอย่างเงี้ย ไปหาได้ที่ไหนในโลก ประธานดีๆอย่างเงี้ยไปหาได้ที่ไหนเอา ผม หาได้ที่นี่แล้ว อาจารย์ อธิการบดีคนที่แล้วเนี่ย คนที่8ที่ชื่อรองศาสตราจารย์ชินชัยแสนสุขเนี่ย ก็เคยพูดออกมาคำหนึ่ง ว่า รามคำแหงให้อะไรมากกว่าที่คิด ซึ่ง ทุกคนที่มาเรียนที่นี่จะบอกว่าเอ้ยใช่ เหมือนอย่างที่เขาคิดมาก่อนว่า เอ้ยเขามาเขาอยากได้โน่นได้นี่เขาได้ทุกอย่างที่เขาคิดอยากได้ แต่มีสิ่งที่ ได้เพิ่มขึ้นมาอีก อาจารย์ จะบอกให้เร็วๆหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยทุกแห่ง ก็คือประการที่หนึ่ง หน้าที่การ ถ่ายทอดความรู้ ที่เราเรียกว่าสอน มหาวิทยาลัยมีหน้าที่สอน นะครับ สอนสรรพวิชาทั้งหลายทั้งปวง ที่เรียกว่า Universe University เนี่ยก็เพราะว่าเขา สอนสาขาวิชาต่างๆที่กว้างขวางอย่างน้อยที่สุดในกลุ่มวิชา วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์แล้วก็มนุษยศาสตร์ ตามที่ยูเนสโก UNESCO United Nations Education Science and Culture Organization ได้กำหนดเอาไว้ว่าที่จะได้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยหรือ University นั้นต้องสอนกลุ่มวิชาอย่างน้อย3กลุ่มนี้ วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์และก็มนุษยศาสตร์ กลุ่มก็แตกออกไปอีกมากมาย มหาวิทยาลัยมีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ โดยการสอน ไหนๆพูดแล้ว ก็ต้องบอกเผื่ออาจารย์จะนึกไม่ถึง มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย ได้สอนอย่างยิ่งเลยนับแต่ ภาคหนึ่งปีการศึกษา 2514 อาจารย์บรรจบปันธุเมธาเขียนหนังสือลักษณะภาษาไทย สำหรับสอนวิชา ภาษาไทย 101 นะเมื่อภาคหนึ่งปีการศึกษา 2514 ซึ่ง ภาคนั้นมีนักศึกษามาลงทะเบียนเรียน 37,000 คน ถ้าจะเกิดทันหรือเกิดไม่ทันแต่ว่าได้อ่าน ได้มีความรู้ในเรื่องระบบอุดมศึกษาในประเทศไทย อาจารย์จะพบว่า เมื่อปี 2514 นั้น มีมหาวิทยาลัยในประเทศไทยอยู่ประมาณ8แห่ง ถ้าผมจำไม่ผิด และถ้าผมตกก็เพิ่มเติมให้ผม จุฬาธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ศิลปากรและก็แพทยศาสตร์ ชื่ออย่างนี้จริงๆเลยนะฮะแพทยศาสตร์ ในส่วนกลาง แล้วต่างจังหวัดก็ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็สงขลานครินทร์ นะ ในส่วนกลาง5แห่งต่างจังหวัด3แห่งเป็น8แห่ง อาจารย์ทราบไหมครับว่า ในปี 2514 นั้นนะ มหาวิทยาลัยทั้ง8แห่งเนี่ย มีนิสิตนักศึกษารวมกันตั้งแต่ปี1ถึงปี6ปี7อะไรสุดแท้แต่นะแล้วแต่หลักสูตรเนี่ย รวมกัน ทั้งสิ้นทั้งปวง กี่คนเอาใครทราบ ผมเฉลยอาจารย์นึกไม่ออก 8,000 คนครับ 8,000 คนไม่ 8,000 ได้ไง สาขาหนึ่งเนี่ยรับ30 คน 60 คน เพื่อนผมสอนอยู่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายคนเป็นคณบดี เขาบอกผมว่านิติศาสตร์จุฬารับปีละ30 คน แล้วนิสิต30 คนเนี่ย อาจารย์ที่สอนรู้จักหมด รู้จักพ่อแม่มันด้วย เทือกเขาเหล่ากอมันด้วยอะไรประมาณนี้ นะว่ามีจำนวนน้อยแค่นั้น เอาพูดต่อไป ว่า รามคำแหงเปิดเมื่อปี 2514 ภาคหนึ่ง ด้วยเงินงบประมาณที่รัฐบาลให้มา กี่ล้านเธอเดาสิ โอ้มันเล่าให้ฟังไง เมื่อ40 กว่าปีที่แล้วก็เปิดมหาวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นมา โดยงบประมาณ
5 ล้าน
5 ล้านบาท 5 ล้านเมื่อปี 2514 เยอะนะ เพราะว่าตอนนั้นทองคำบาทละ400 บาท ข้าวเปลือกก็เกวียนละ400 2514 ผมเงินเดือน1,000 กว่าบาท ถ้าผมซื้อทองไว้ เดือนละบาทเนาะ ตอนนี้ผมไม่ใช่อาจารย์ประทีปแล้วล่ะผมเป็นเจ้าสัวประทีป พูดแล้วก็ชักกระเดียมปากนะเอ้าแต่ว่า เธอคิดดู ตอนนี้ทองมันลงราคาแต่มันก็ยัง 20,000 กว่าถูกปะ อาจารย์ เด็กๆหน่อย อาจารย์จะฟังผมแล้วอาจารย์จะบอกว่าแต่ผมเป็น ลิบลี่ป่ะ believe it or not เนอะ น้ำมันเบนซิน มีชนิดเดียวอะเบนซินไม่มีเบนซินโน้นเบนซินนี้ ราคาลิตรละ2 บาท 2 บาท ผม อยู่แถวแถวบางแคที่ตอนนี้ท่วมหมดแล้วนะ ผมมาสอนที่หัวหมากเนี่ย ผมอาศัยเพื่อนผมมา เพื่อนผมขับรถญี่ปุ่นเล็กๆคันหนึ่ง แล้วก็ผมก็ ออกค่าน้ำมันเติมน้ำมันให้เขา เติมทีหนึ่ง30 ลิตร30 ลิตร60 บาท แต่เพื่อนผมคนหนึ่ง มันขับรถญี่ปุ่นเล็กๆโตโยต้าโคโรล่าผมจำได้ มันเติมน้ำมันทีละครั้งละ10 บาท ผมถามว่าเฮ้ยทำไมต้องครั้งละ10 บาทมันบอกเติม10 บาทเหมือนไม่ได้เติม10 บาท แล้วถามวิ่งได้ไกลไหมโอ้ยได้ไกลเมื่อก่อนรถไม่ติด แล้วบ้านเมืองไม่ได้กว้างขวางอย่างนี้10 บาทก็นานกว่าจะเข้าไปเติมทีนึง10 บาทได้5 ลิตร2 บาท ในขณะที่ ทั้งประเทศเขามีนิสิตนักศึกษา 8,000 คน ที่นี่เขามาตั้งมหาวิทยาลัยให้ แล้วเขาให้มา5 ล้านรับนักศึกษา ได้ 37,000 คน เราก็สอนกันมา ไม่น่าเชื่อ ครบ4 ปีการศึกษา เรามีบัณฑิตรุ่นแรก เท่าไหร่ทราบไหม 1,227 คน แต่ว่า ไอ้ที่เข้ามา 30,000 กว่าไม่ได้ไปไหนแต่ยังไม่จบ เขาเป็นปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ตอนแรกที่พวกผมวางหลักสูตร นี่พูดแล้วก็เหมือนคุยพวกผมมาวางหลักสูตรมาวางวิธีการวัดผล วิธีการคิดเกรดอะไรต่างๆเอาไว้ให้เนี่ย พอ8 ปีไม่จบทำไงเมื่อก่อนทารุณมาก ให้มา สมัครใหม่ แล้วไม่โอนหน่วยกิตให้ เขาอ้างว่า8 ปีเนี่ย ความรู้มันล้าสมัยไปแล้ว แล้วพวกผม ขอโทษเรียกพวกผมเพราะว่าผมไม่ได้คนเดียว และพวกผมที่เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญตั้งต่อมาเขามาเป็นได้ความเป็นอธิการบดีเนี่ย ที่ชื่อ รองศาสตราจารย์รังสรรค์แสงสุขเนี่ย เขาเสนอสภามหาวิทยาลัยว่า ถ้า8 ปีเขาไม่มาเขาไม่จบ ถ้าเขามาสมัครใหม่เนี่ย ให้โอนหน่วยกิตให้เขา เขาสอบได้แล้วอ่ะไม่ให้เขามาเรียนอีกทำไมล่ะ ถ้าจะอ้างว่าล้าสมัยเนี่ย ผู้อาจารย์ที่สอนเนี่ยแม่งล้าสมัยกว่า จบมาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ ตั้งแต่นั้นมา รามคำแหงก็ โอนหน่วยกิตให้ เพราะนั้นขอโทษ ใครที่รู้จัก พวกที่เคยเรียนรามคำแหงตั้งแต่ปี 14 15 16 แล้วยังอยู่เฉยๆอยู่เนี่ยไปบอกเขากลับมา สอบวิชาอะไรได้เนี่ย เราเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หมด ให้จำชื่อนามสกุลได้เท่านั้นน่ะรหัสประจำตัวลืมก็ไม่เป็นไร เรากดให้ แล้วสอบอะไรไว้ได้ เราโอนให้หมด พวกเหลือ20 30หน่วยกิตอะไรเนี่ยมารีบมาเรียนให้จบไปเสียอย่างน้อยที่สุดได้ ปริญญาตรีไป ในชีวิตนี้เนี่ยจะทำอะไรมันก็มีทางมากกว่า มหาวิทยาลัยก็ให้โอกาสตรงนี้ แล้วก็สอนคนที่ จะ ที่อยากเรียนอะไรก็เรียน เราเปิดสาขาต่างๆมากมาย ในช่วง 40 ปีเนี่ยไม่เคยมีใครคิดว่า สาขาบางสาขาอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ย โอ้ยเราเปิดมากมาย ถามว่ามหาวิทยาลัยที่ไม่บังคับเวลาเรียนอย่างเราเนี่ย ทำไมเปิดสาขาเหล่านี้ได้ เราเปิดได้ เพราะถ้าเขาไม่มาเรียนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสจบ ไม่มีโอกาสจบ เพราะฉะนั้น สาขาวิชาเนี่ยมันบังคับอยู่ในตัว นะ นั่นก็ให้มาเรียน นั่นเป็นหน้าที่ประการที่หนึ่งของมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยทำมาเต็มที่ตั้งแต่ภาค